ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทุกวันดีเมื่อมีพระวจนะโดยอาจารย์อินและคริสตจักร Ruamnimit กรุงเทพรายการที่สนับสนุนให้คริสเตียนรักพระวจนะและรักในการอธิษฐาน
สวัสดีค่ะ พระวจนะหนุนใจในวันนี้จากพระธรรม1เปโตรบทที่4ข้อที่8ถึงข้อที่9บันทึกว่าที่สำคัญยิ่งกว่าอะไรทั้งหมดก็คือจงรักซึ่งกันและกันให้มากเพราะว่าความรักลบล้างความผิดมากมายได้ท่านทั้งหลายจงต้อนรับเลี้ยงดูซึ่งกันและกันโดยไม่บ่นข้อคิดจากพระวจนะนะคะเนื่องจากอวสานของโลกเนี่ยใกล้เข้ามาแล้วเราจะต้องเป็นอย่างไรบ้างประการที่1ก็คือว่าเราจะต้องรักกันและกันให้มากขึ้นไม่ใช่รักน้อยลงนะคะโลกกำลังผลักดันเราเข้าสู่ความเกลียดชังแต่พระเจ้าของเราทรงเป็นพระเจ้าแห่งความรักยิ่งโลกเกลียดเรายิ่งต้องรักให้มากขึ้นนะคะแล้วก็ในประการที่2นะคะจงให้ความรักที่มีอยู่ในชีวิตของเราเนี่ยมันมากพอที่จะลบล้างความผิดของผู้คนเหมือนอย่างที่พระเจ้ารักเรามากพอจนกระทั่งสามารถลบล้างความผิดของเราทุกอย่างได้นะคะและก็ในประการที่3สิ่งที่พระเจ้าหนุนใจเราก็คือว่าเราจะต้องต้อนรับเลี้ยงดูดูแลกันช่วยเหลือกันโดยไม่พร่ำบ่นหรือว่าไม่ตำหนิติเตียนนะคะเราเองเนี่ยรับพระพรที่มาจากพระเจ้าก็เพื่อที่เราจะเป็นพระพรนะคะขอให้พระวจนะในตอนนี้สำเร็จจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่เราจะเตรียมตัวของเราให้พร้อมการเสด็จมาของพระเยซูคริสต์หรือว่าการอวสานของโลกใบนี้นะคะอธิษฐานด้วยกันนะข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระเจ้าที่มาหนุนใจเราในการดำเนินชีวิตช่วงชีวิตที่เรายังเหลืออยู่ก่อนที่อวสานของโลกจะมาถึงขอให้เราเรียนรู้ในการที่จะรักซึ่งกันและกันรักให้มากขึ้นแล้วก็ขอให้ความรักที่เรามีต่อกันและกันจะมากพอในการที่จะลบล้างความผิดบาปทั้งสิ้นของกันและกันได้และท้ายที่สุดขอให้เราเป็นคนที่จะช่วยเหลือเกื้อหนุนกันโดยไม่พร่ำบ่นไม่ตำหนิติเตียนไม่พิพากษากันเพื่อให้พระเจ้าได้รับพระเกียรติผ่านชีวิตของเราเราขอบคุณพระองค์และจึงอธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนนะคะขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีค่ะ